สวัสดีครับ สวัสดีตอนเจ๊า วันตี้ 31 เดือนธันวาคม ปี พ.ศ. 2567 นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้เฮามาทำการแจ่เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ หลังจากตี้เฮาเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนี่ยวสันป่าตอง 1 นะครับ ไปคัดเมล็ดพันธุ์นะครับ ใจ๊เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ แล้วก็วันนี้เฮาเอามาแจ่นะครับ แจ่ไว้ประมาณ 2 คืน แล้วก็เอาออกจากน้ำมาบ่มไว้ก็ประมาณ 1 ถึง 2 คืนนะครับ น้ำ 2 บวก 2 นะครับ ดูว่ามันงอกมากน้อยขนาดไหน ถึงจะเอาไปหว่าน หรือว่าเอาไปเพาะกล้าได้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เฮาคัดเมล็ดพันธุ์มาออกมาแล้วก็ค่อนข้างตี้จะสมบูรณ์มากตี้สุดนะครับ แทบจะบ่มีข้าวลีบนะครับ เฮาสังเกตจากข้าวลีบก็คือบ่มีก๋านลอยขึ้นมานะครับ ลอยก็มีแค่บางส่วนนะครับ ประมาณบ่ถึง 1% นี่นะ จากนี้นะครับ ก็เอามาแจ่แล้วก็ถ้ามันนักก็กวักออก อันนี้แทบจะบ่ได้กวักออกเลยนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ เป็นคลิปเล็กๆ สั้นๆ นะครับ ตี้เฮาเนี่ยจะอันเมล็ดพันธุ์นะครับ ก๋านเพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ สุดท้ายท้ายสุดขอหยุดไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ